สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการศึก สิบสอง ราศีศึกนี้ศึกเดียวที่จะทำให้คุณรู้ลึกรู้ดี
รู้ในสิ่งที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน เรียนนะคะ
อะไรอะไร
ถามไงถามการโยกปอดโยกเลยพร้อมยัง
เออพร้อม
ให้พวกเขามาขำกันเลยดีกว่าค่ะไปพบกับพวกเขานะคะสิบสองท่านสิบสองราศี
เชิญ
เมื่อสักครู่ซีถามเพลงของใครเพลงของใคร
ศิลปินตายแล้วค่ะ
ยอดวิวเท่าไหร่คะเพลงนี้
ไม่ได้ทำเอายอดวิวค่ะทำเอาหน้าเฉยๆแต่ตอนนี้หน้าก็ไม่เหลือแล้วแต่ว่าจะมีเพลงใหม่กำลังทำเพลงใหม่อยู่
ยังไม่เข็ดเหรอคะ
มี featuring ด้วย
featuring กับใคร
ยังไม่บอกเป็นแบบความลับ
มันเป็นแนวไหนแนวไหนสนุกสนานหรือ
สนุกสนานค่ะสนุกสนานสนุกสนานกำลังละกำลังละ
อ่าก็ออกปุ๊บแล้วก็ YouTube ลบทันที
ใช่เพราะว่าตำแหน่งอยู่ไม่นานตำนานๆจะอยู่ตลอดไป
อ่ะมาดูถึงความพิเศษครูอ้วน
ทำให้หมาร้องเพลงได้
นี่
เธอเธอเป็นให้หน่อยพี่ก็จะร้องหากว่าเรากำลังสบายจงหอนพลัน
อ้าว อ้าว
หากว่าเรากำลังสบายจงหอนพลัน
อ้าว
หากว่าเรากำลังมีสุขหมดลงทุกข์ใดๆทุกสิ่งหมดไปวิ่งอะไรกันเราจงหอนพลัน สุดยอดว่าเรากำลังสบายจงหอนพลัน หากว่าเรากำลังสบายจงหอนพลัน หากว่าเรากำลังมีสุขหมดลงทุกข์ใดๆทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเราจงหอนพลันเอา
หนูนิวจ้ะ
หนูนิว
มีได้กี่ภาษา
เอ่อหลักๆประมาณสามครับ
ค่ะมีอะไรบ้างคะ
มีไทยอังกฤษแล้วก็จีนครับ
ชวนแฟนๆชาวจีนมาดู
มาดูรายการสิบสองราศี
เรา ลองสักนิดหนึ่ง
请大家多多支持这个节目ศึกสิบสองราศี节目นะครับ
เขายังมีความสามารถพิเศษนอกเหนือกว่านั้นอีกนะ
เรียนเสียง
แบบเสียงอะไรต่างๆได้อีกด้วย
อ๋อทำเล่นทำเล่นๆครับ
ทำผมทำผมทำผมมันต้องฉีดสเปรย์
ฉีดสเปรย์ผมครับ
เสียงสเปรย์ผมลองสักนิด เออ เออ
แล้วมีเสียงอะไรอีก
ทำเสียงอะไรได้อีก
โทรศัพท์สั่น
โทรศัพท์ครับ
อ่าโทรศัพท์
เออ อืมอืมอืม
เอ้ย
เออพี่ถามนิดนึงเราฝึกเรื่องพวกนี้ไว้เพื่ออะไรกัน
สิครับ
นี่มีคนในนี้พูดได้ห้าภาษานะ
เฮ้ย
คนคนนั้นก็คือพลพูดได้ห้าภาษาใช่ไหม เฮ้ย เฮ้ย
คนที่พูดได้ห้าภาษาได้คือติชา
ติช่าภาษาอะไรบ้าง
ภาษาอะไรบ้าง
หนูเรียนภาษาที่ ห้า ยังพูดไม่ได้ภาษาที่ ห้า ค่ะ
อ่ะเรียนภาษาอะไร
อันหนึ่งสองสามสี่คืออะไรก่อน
ก็คือมีไทยนะคะ ภาษาอังกฤษเอ่อภาษาสวีเดนเพราะไปอยู่ที่นั่น แล้วก็ภาษาโปรตุเกส
เหรอ
แล้วก็ภาษาเยอรมันค่ะ
เยอรมันคือกำลังเรียนอยู่
ค่ะกำลังเรียนอยู่
ทำไมเราถึงพูดโปรตุโปรตุเกสได้อะ
แฟนเก่าหนูเป็นคนบราซิล
อ๋อ ก็คือเราเรียนภาษาตามแฟนเปลี่ยนแฟนไปเรื่อย
ใช่ มีแฟนกี่คนก็ได้ภาษานั้นเลยค่ะไม่มีใคร talk shit ได้เลย
โอ้
ๆตอนนี้
very good
คือมีผู้เป็นชาวเยอรมัน
เออสวิตเซอร์แลนด์ค่ะผู้ภาษาเยอรมัน
อ๋อ
สมมุติว่าโปรตุเกสเช่นเวลาเราเจอบอกว่าเออพี่ลิงหล่อมากเลยนะครับ พูดสิ
Você é muito lindo
Muito lindo
บอกเธอแบบว่าเธอหล่อมากค่ะ Muito lindo
แล้วเยอรมัน
เยอรมัน
Du bist sehr schön คือหนูไม่ได้เก่งเยอรมันหนูคุณเพิ่งเรียนจริงๆค่ะ ไม่กี่อาทิตย์
แต่ว่าผู้ชายคนนี้เพิ่งมา
ไม่ใช่แต่หนูแบบยังเรียนโปรตุเกสไม่จบอยู่ไง มันใช้เวลาแบบ ผู้ชายมันมาเร็วกับไปกว่าภาษาที่มันเรียนนะคะภาษามันใช้เวลากว่าผู้ชาย
แล้วแม่นั่งภูมิใจในตัวลูก
แม่
แม่ดีครับแม่
เอาทีวีแล้วแม่
แม่ดีจ้า
แม่อายที่มีลูกแบบนี้ไหมภูมิใจน้องชายผมดีกว่าเขาเรียนเสียงได้ เป็นเรียนเสียงอะไร
มอไซค์
มอไซค์เราดู
อ่ะดู
อ่ะ
เดี๋ยวขี่เลย
ไม่ไม่
มันพ้นได้ผีพ้นได้ผีเป้าพ้น
เปล่า
เปล่าม
อไซค์
เป็นเสียงมอไซค์แม่
น้องชายผมนี่พูดเกาหลีได้นะครับ
เอ้ย ลองดูสักนิด
ภาษาเกาหลี
สลังเฮ
เกาหลีเหนือ
สลังเฮเจ้าเจ้าเจ้า
เกาหลีใต้
สลังเฮปั่นพรื้ปั่นพรื้
อ่าโอเค
มาค่ะเปิดศึกข้อที่หนึ่ง
ราศีใดในช่วงนี้ยอดขายพุ่ง
ตอบว่าราศี
ราศี
ราศีสิงห์ทำไมต้องสิงห์
ตอบตัวเองเลย
ตอบตัวเองเลย เพราะว่า
เพราะอะไร
อยากยอดขายพุ่งฮะ
เขา
เพราะว่าปีนี้จะเปิดแบรนด์ครับผม
ขายอะไร แบรนด์
ใช่ ชื่อแบรนด์ซูเปอร์ซันครับผม ก็จะเป็น
Super Sun
แบรนด์เกี่ยวกับเสื้อผ้าหรือว่าสิ่งของที่เราอยากจะทำออกมา หลักๆก็เป็นเสื้อผ้าครับ
แล้วทำไมถึงซันล่ะ เพราะว่าเราชื่อซีทำไมไม่ซูเปอร์ซี
เออ
จริงๆซูเปอร์ซันเราเราชอบคำว่าซูเปอร์แล้วก็ซันชายคือชื่อด้อมเรา ก็เลยมีคำว่าซันก็เป็นแบบซูเปอร์ซันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ผู้คน
หลายๆคนอาจจะ
แฟนๆรู้อยู่แล้ว
ใช่หลายๆคนอาจจะคิดเป็นครีมกันแดด
เออ
แต่ที่จริงเป็นเสื้อผ้าแต่อนาคตอาจจะมีครีมกันแดดก็ได้
เพราะตอนแรกแบบซูเปอร์ซันแบบครีมกันแดดแน่เลย
แต่สองปีแล้วฮะที่ไม่ได้ทำมา
คือตั้งใจจะทำมาสองปี
ตั้งใจจะทำ ตั้งใจทำมาสองปีแต่ไม่ว่าง แต่ปีเนี้ยคือว่าง
เออ
ใช่
ว่างเหรอ
เออเรา
เราสองคนนี้ว่างเหรอ
เอาเอาเวลาเอาเวลาอันน้อยนิดครับไปทำแบรนด์ใช่
คือหมายถึงว่า
ทำด้วยกันมาหรือทำคนเดียว
เอานี้เป็นแบรนด์ของตัวเองครับผมใช่
หนูตอบว่าราศี
ราศีสิงห์ทำไมต้องสิงห์
ก็
โอ้โห
ก็เพราะว่าเฮียมีแบรนด์ซูเปอร์ซันครับใช่ก็เลยช่วยช่วยขายเลยละกัน
เออ
support ตลอดไป
ใช่
จริงๆหนูก็มีแบรนด์ของตัวเองนะ
อ่ะแบรนด์อะไรจ๊ะ
แต่หนูยังไม่ได้ขาย
กำลังจะมีครับแต่ว่ายังไม่ได้ขายยังไม่ได้
เป็นเป็นเกี่ยวกับอะไรจ๊ะ
เป็นขนมครับจริงชื่อนุมินครับ
นุ
ชื่ออะไรนะ
มิน
นุมินครับ
นูมีนอุ้ยเหมือนแบบชื่อน่ารักนะ
มันมีวิตามินอยู่ข้างในครับ
อ๋อเหรอ
ใช่เป็นขนม
เวลาที่เราจะทำแบรนด์อะไรเงี้ยเราต้องแบบแต่งเพลงมาเพื่อให้แบบคนจำง่ายจำได้อะไรเงี้ย
อยากมีเหมือนกันนะ
เออร้องเพลงให้พวกเราฟังแบบนิดนึงได้ไหม
ไอ้ร้องได้เลยใช่ไหม
ได้
ร้องได้เลยครับพอผมนับหนึ่งสองสามคุณร้องได้เลยนะครับผมหนึ่งสองร้องเรื่องร้องคนเดียวใช่ไหมต้องร้องคนเดียวใช่ไหม
เออนี่เดี๋ยวโดนแฟนคลับนะ
อ๋อเหรอโดนแฟนคลับด่าเหรอ
ไม่โดน
ร้องคนเดียวนะร้องคนเดียวเขาต้องช่วยไหมซีต้องช่วย
เป็นหางเสียงให้
เป็นหางเสียงเป็นหางเสียงเป็นหางเสียงพร้อมร้องบ่อย
อาจารย์
ผมไม่ร้องแล้ว
โอเคโอเคร้อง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 ไม่แกล้งแล้วเชิญ
ตราบใดที่เธอยังรักฉันก็จะรักแค่เธอคำว่ารักของฉันมันมีเอาไว้ให้เธอเมื่อชะตาชีวิตที่ขีดให้เราพบเจอเจอกอดเธอไว้ให้นานเท่านานฟ้าหรือดินจะขวางรักเราจะข้ามผ่านไปไกลแสนไกลเท่าไรหัวใจเราใกล้กว่านั้นแม้ว่าคนทั้งโลกไม่อยากให้เรารักกันแต่ฉันเชื่อว่ารักแท้ไม่แพ้สิ่งใด
เฮ้ยร้องเพราะมากอ่ะ
อ่ะครูว่ายังไง
สุดยอดค่ะคุณได้ไปต่อ คุณได้ไปต่อ
คือบางคนพี่ลิงบอกว่าดีแล้วใช่ไหมมีรุ่นพี่คนหนึงบอกว่าเฮ้ยแบบนี้มันเด็กๆเอาจริงเขาเป็นนักร้องรุ่นพี่อยู่ในวงการมานานมาก
จริงปะเนี่ย เฮ้ย
เขาบอกว่าเขาอยากจะสอนนูนิวนิดนึง
โอเค
อ่ะนิกกี้
ห้าปีหนึ่งงานจ้างครับ
เพลงอะไร
อ้อนแอครับสมัยก่อนครับ
ลองสักนิดหนึ่ง
โอ้ยโอ้ยหัวใจมันอ่อนแอใจมันอ่อนแอตายแล้วเนี่ยตายแล้วเนี่ย
เขาเป็นนักร้องนะเขาเป็นนักร้อง
รู้เปล่า
บอยแบนด์
ไม่รู้อ่ะเขาร้องเพลงเพลงเขาดังนะ
โอ้ก็ล่าสุดนี่ไปงาน
เออ
แล้วก็ดีใจเพราะปกติเนี่ยไม่มีแฟนคลับมา แล้ววันนั้นเนี่ยเราเห็นแฟนคลับประมาณสิบคนนะ
โห
เราก็โอ้โหจะเดินไปทักทายแฟนคลับ ก็จะเดินไปขอบคุณนะที่เขามางานเราอะพอเดินไปถึงพี่ลิงรู้ไหมว่าเขามาทำอะไร
เขามาทำอะไร
ต่อคิวซื้อเต่าบิน
โจทย์คืออะไร
ยอดขายพุ่ง
ยอดพุ่ง ไม่พุ่งได้ยังไงเขาเป็น chef's table คิวเต็มไปจนถึงสิ้นปีอ่ะ
อาจจะมีสองอย่างไม่มีคนปองร้ายก็ปองรัก
นี่
รักกับเป๊กเนี่ยแรกๆใช้ใจนานๆไปใช้เอว
ตอนนี้มีคนจีบไหม
ตอนนี้ไม่มี
สู้ๆนะเฮียยังไงเฮียก็มีหนูอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว
ราศีที่ในช่วงนี้ศัตรูจ้องอาฆาต
ร่วมเปิดศึกโดยลลิน พร็อพเพอร์ตี้ บริษัทอินทัชโฮลดิ้งจำกัดมหาชน เย็นเย็นเครื่องดื่มน้ำจับเลี้ยง
ราศีใดในช่วงนี้ยอดขายพุ่ง
มาถึงพลค่ะแล้วพลตอบว่าราศี
พฤษภทำไมต้องพฤษภ
ขายที่นี้ผมตีความว่าขายแบบความขายความเป็นตัวเองอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบทำช่องทำช่องอยู่ก็คงแบบมีมีลูกค้าจ้างเยอะอะไรอย่างเงี้ย
สาธุค่ะ
มาถึงลีค่ะ แล้วลีตอบว่าราศี
กรกฎครับน้อง
กรกฎทำไมต้องกรกฎ
คือน้องบอกว่าน้องจะขายของใช่ไหมฮะแล้วน้องสามารถพูดภาษาจีนได้ภาษาจีนนี่คือเป็นภาษาที่ อ่ะฐานของน้องเขาเนี่ยซื้อแน่นอนผมว่ายอดขายถล่ม
ทรงอิทธิพลในอนาคตภาษาจีน
ใช่แล้วก็น้องลักษณะน้องเป็นหนุ่มขี้อ้อนด้วยเป็นคนขี้อ้อนเพราะว่าอันเนี้ยถูกใจคนหลายคนมาก ผมว่านุนิวครับ
นุนิวครับ
และเบสตอบว่าราศี
ตอบตัวเองแล้วค่ะ
ราศีพฤษภทำไมต้องพฤษภ
เพราะว่าหนูทำแบรนด์อยู่แล้วด้วย
แบรนด์อะไรจ๊ะเสื้อ
ไม่ค่ะขายลิปสติกค่ะ
อ๋อทำลิปสติก
ใช่แล้วก็ที่มาร์กหน้าสครับอะไรอย่างเงี้ยค่ะชื่อแบรนด์ว่าเบสเลิฟนะคะ
เบสเลิฟ
นี่คนเขาตอบเราเพราะว่าตอนนี้เราโสดด้วยอาจจะแบบยอดขายเนี่ยอาจจะเป็นขายตัวเองแบบเนื้อหอมมาก
ก็นี่ก็ก็ใช่ด้วยนะก็เหมือนแบบว่าขายความเป็นตัวออกไปแล้วก็มีผลิตภัณฑ์มาบอกเล่า
ไม่เขาหมายถึงขายแบบว่าให้หนุ่มๆอะขาย
ขายความสาว
จีบอะไรเงี้ยหรือเปล่า
จีบได้ค่ะ
ตอนนี้มีคนจีบไหม
ตอนนี้
เยอะไหม
ตอนนี้ไม่มี
อ่ะดีๆกี่คน
ไม่มี
อ่าไม่มีก็ไม่มีเราต้องเชื่อน้องดิ
ใช่ไม่มี
เออ
ไม่มี
ไม่มีค่ะ
มาถึงคนนี้ดีกว่า
ค่ะคุณเป๊กกี้
มีแน่นอน
จ้ะแล้วคุณเป๊กกี้ตอบว่าราศี
ราศีกรกฎทำไมต้องกรกฎ
ก็
หนูนุนิว
นุนิวเขาน่ารักอ่ะแฟนคลับเขาก็เยอะไปว่าตอนนี้ไม่ใช่เฉพาะสินค้าที่เขาจะขายได้รวมถึงอีเวนต์หรืออะไรก็ตามที่เขาอยากขายไปว่าขายได้ตอนแรกจะตอบตัวเองว่าแบบว่าขายได้แหละแต่ว่าปีนี้ก็รับแขกไม่ไหวแล้วเริ่มเหนื่อยก็เลยคิดว่าเออเราน่าจะขายไม่ได้นุ่นนิวน่าจะขายได้ดีกว่าเราค่ะเจอนุ่นนิวตั้งแต่ปีแรกๆแล้วเขาก็น่ารักขึ้นน่ารักขึ้นน่ารักขึ้นนะเป็นว่าแฟนคลับเขาน่าจะเยอะไม่ว่าเขาจะขายอะไรคนก็น่าจะอยากซื้อเขาอะค่ะจริงๆ
แล้วนิกกี้ตอบว่าราศี
นุ่นนิวครับ
ราศีกรกฎครับทำไมต้องกรกฎ
เพราะว่านุ่นนิวมาครั้งแรกครับต้องออกสักเทป
อ๋อตามอยู่
พี่ตามน้องน้องไม่ต้องห่วงพี่ตามน้องทุกเทป
ยังไงก็ได้
ตามทุกเทปไม่แล้วน้องเขาหน้าตาน่าน่ารักด้วยแล้วก็แฟนคลับน้องเขาเยอะแบบน้องเขาเนี่ยเวลาขายอะไรเนี่ยจะมี top spender นะแบบ top spender เนี่ยโหยอดขายก็ต้องแบบครั้งเป็นล้านอ่ะก็เลยแบบว่าเลือกน้องเขาแล้วก็สัญญาว่าจะตามน้องทุกเทปขออย่างเดียวบอกแฟนคลับไปตามไอจีพี่หน่อย
มาตามด่าเหรอ
ฮะ
มาตาม
ตาม follow สิครับคุณไอ
ตามด่าทำไมอ่ะตอนนี้คนด่าอยู่แล้ว
เฮ้ยลิงอะไรวะ
เฮ้ยขอโทษ
อ่ะแล้วตี
ตีดูนี่ตีตอบใคร
ราศี
ราศีพฤษภ
คุณเป็นหมอทำนายทายทักมาจากไหน
ลบลบ
ทำไมต้องพฤษภ
เขาดูเป็นแม่ค้าที่ขายของเก่งมากครอบครัวของตีเองก็คุณพ่อเกิดราศีพฤษภอ่าก็เลยคิดว่าน่าจะขายดี
แล้วโบตอบว่าราศี
ราศีนี่ค่ะ
ราศีกันทำไมต้องกัน
น้องปอ ถ้าคนที่เป็นด้อมของน้องปอนะ
ไม่มีแล้วครับ
อะ
ไม่เหลือแล้วครับด้อม
เข้าเราเป็นหนึ่งคนเลยที่เขาเรียกว่าติดตามความสามารถของน้องปอน้องปอเนี่ยเป็นคนที่ถ้าเผื่อใครเจอก็ซื้อ
ชอบอะไรเขา
ซื้อซื้ออะไรครับครู
ชอบอะไรในตัวเขาเอว
เอวเอวเขาเป็นคนที่ร้องเพลงเก่งเขามีความตั้งใจเขาเป็นคนที่มีความสุขอยู่กับเขานี่
ทำอาหาร
อยู่ใกล้เดี๋ยวสิยังไม่ถึงคิวตรงนั้นแป๊บนึง
อย่าเพิ่งพูด ไม่หมายถึง
และความสามารถที่มาเห็นสดๆร้อนๆเลยทำกับข้าวทำอาหารโอ้ยทำได้ดีแล้วเวลาที่เขาทำเนี่ยเขาทำแบบจริงจังด้วยนะแล้วยังไม่ใช่พ่อเขาก็ทำเก่งมากเลย
เอาคู่นี้เลยนะ
พ่อผมเลยเหรอครับ
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่รักได้ยังไง
ที่พูดมาทั้งหมดคืออยากได้พ่อเขา
คุณพ่อทำอาหารไทยอร่อยมาก
เก่งมาก
ใช่
คุณพ่อเปิดร้านไหม
เปิดเป็นออนไลน์ครับ
เอ้ยจริงเหรอที่ไหนเบอร์ไหนเบอร์ไหน
สั่งได้ในเพจลุงแดงพริกแกงไทยครับ
ลุงแดงพริกแกงไทยเออจะไปลองบ้างถ้าสมมติแบบว่าครูครูสองคนนี้บอกว่าแบบเลิศ
บ้าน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 อาหารเขาบ้านบ้าน
ใช่เลยซึ่งอาหารบ้านๆนี่แหละหากินยาก
ครับผม
ถูกต้องแล้วเดี๋ยวสิยังไม่จบเพราะฉะนั้นตรงนี้ที่ดูโจทย์คืออะไรออกบอกว่า
ยอดพุ่งยอดขายพุ่ง
ยอดพุ่งไม่พุ่งได้ยังไงเขาเป็น chef's table คิวเต็มไปจนถึงสิ้นปีอ่ะ
อ๋อแล้วปอแล้วปอตอบว่าราศี
ราศีเมษทำไมต้องเมษ
อุ้ยตายแล้วตอบกันไปตอบกันมาต้องได้กันแล้วแหละ
ขนาดนี้ผมต้องตอบกลับมาเลยครับผมเพราะว่า
พี่เต็มไปจนถึงสิ้นปีหน้านุ่น
โรงเรียนนะนะ
ใช่
โรงเรียนเขาขายดีนะตอนนี้พอเป็นออนไลน์
ครูเนี่ยไม่ว่าจะเวลาผ่านไปแค่ไหนผมว่าครูก็ยังดูสดใสดูแบบขายได้ตลอดเวลา
ชอบกันแล้วแหละคู่เนี้ย
คือเขามีซีนูนิวใช่ไหมครับเป็นปออ้วนปออ้วน
โอเค
แล้วติช่าตอบว่าราศี
ราศีกุมทำไมต้องกุม
ยอดขายอะไรคะ
เป็นการให้พรตัวเองค่ะแบบว่าหา moment ได้แล้วแหละอะไรเงี้ยคือหนูจะขายเป็นถ้วยอนามัยค่ะ
แล้วขายยังไง
หนูจะจะขายเดือนเดือนนี้แหละหนูก็เลยรู้สึกว่าอ๋องั้นอยากตอบเป็นอันนี้เพราะว่าเราอะทำ sex education เพศศึกษามาสักพักแล้วก็อยากหาอะไรที่เป็นใน way เดียวกันค่ะก็เป็นถ้วยอนามัยตอนเป็นประจำเดือนก็ใส่เข้าไป
ทำไมเราต้องเปลี่ยนมาใช้เป็นแบบถ้วยล่ะ
คือตัวหนูเองอะหนูเคยสั่งลองแบบเฮ้ยทำไมฉันเพิ่งมาเจอตอนอายุเท่านี้ก็เลยลองดูไปถามเพื่อนพอใช้รู้สึกว่าชีวิตเราเปลี่ยนพอเรารู้สึกว่าเออมันทำอะไรได้หลายอย่าง active เช่นแบบว่ายน้ำได้เออเต้นได้อะไรอย่างเงี้ย
มัน reuse ได้ไหมครับ
reuse ได้ค่ะ
ก็คือรักโลกด้วย
อ๋อคือเอามาล้างทำความสะอาดได้
ล้างทำความสะอาดใส่ได้ใหม่คือถ้าเกิดใช้รักษาดีๆใช้ได้ถึงสิบปีเลย
เนี่ยมันมัน
โอ้
ใช่มันมันคือรักโลกไงหนูก็เลยชอบค่ะ
เพราะเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยพวกแบบว่าทิชชู่เปียกหรือว่าผ้าอนามัยเนี่ยเป็นสิ่งที่ย่อยสลายย่อยสลายยาก
ค่ะ
แล้วปาล์มตอบว่าราศี
ราศีพฤษภทำไมต้องพฤษภ
เพราะว่าเมื่อกี้ผมเห็นน้องเขานั่งคุยกับนิกกี้เรื่องแบบว่าสอนขาย TikTok เนี่ยพี่ทำสิเนี่ยหนูได้ยอดเงินมาเท่านี้นะแล้วแบบ หนูแบบเนี่ยพี่ทำดิเหมือนแบบเขาได้เยอะเขาได้เงินมาง่ายมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมแอบฟังเขาอยู่นิกกี้ก็แบบว่าเฮ้ยมันได้ขนาดนั้นเหรอเงินมันได้ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอแสดงว่ายอดขายน้องเขากำลังจะพุ่งแบบเยอะมากเลยอะไรเงี้ยครับ
อ่ะโอเค
อาจารย์ลิงฟันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้ยอดขายพุ่งคือราศี ราศี ตุล ราศี ตุลครับ
ราศีที่ในช่วงนี้ยอดขายพุ่งได้แก่ชาวราศีตุลเพราะชาวลัคนาราศีตุลเป็นหนึ่งใน สองสามราศีที่ดวงดีมากสำหรับ ตั้งแต่เมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมาเรียกยาวๆไปตลอดปีครับ เพราะดาวพฤหัสบดีโคจรเล็งดวงชะตาคนเกิดลัคนาราศีตุล ตั้งแต่ สิบเก้า เมษายนดาวพุธโคจรเข้าเรือนกัมมะจะติดต่อซื้อขายเจรจาโดดเด่น ดาวประจำตัวของชาวราศีตุลโคจรร่วมกับดาวอังคารมีตำแหน่งเป็นคู่มิตรได้เป็นนระอุดมเกณฑ์อุดมสมบูรณ์ ดาวพฤหัสบดีกับดาวราหูเล็งดวงชะตาเป็นดาวคู่ค้าขาย นี่แหละครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยจึงเป็นจุดเด่นและประกอบกับวันที่ สิบหก มิถุนาถึง สิบหก กรกฎาคมดาวอาทิตย์ก็โคจรได้ตำแหน่งอยู่เรือนสุภะ เป็นมหามงคลชัย แปลว่าสำเร็จทุกประการยอดขายพุ่ง ด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่าราศีที่ในช่วงนี้ยอดขายพุ่งได้แก่ชาวราศีตุลฟันธงครับ
พ่อเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยบอกว่าแบบว่า รักง่ายไหนเร็วทุกคนตอบตุลพอข้อนี้เนี่ยไม่มีใครตอบตุลเลย
พอเป็นเรื่องค้าขายธุรกิจ ผมไม่มีใครตอบผมเลย
ใช่ครับ
อันนี้เขาดูจากดวงหรือเขาดูจาก
เขาดูจาก ครับผม
เขาดูจาก
สัญชาตญาณขอโทษฮะ
ฮะ ก็
มีขายอะไรไหม
ผมเป็นคนที่เวลาแบบอยู่คนเดียวเงี้ยจะไม่ค่อย active จะแบบ คือจะต่างกับที่เวลาอยู่กับแบบเพื่อนอยู่กับทีมงานอะไรเงี้ยจะ alert จะเฮฮาแต่พอเวลาอยู่คนเดียวเนี่ยจะนั่งซึมนั่งเงียบๆอะไรเงี้ย
เพราะว่าถ้าเรา alert ตอนอยู่คนเดียวเราจะเหมือนบ้าเลยนะ
ใช่
เราก็
ไม่มีใคร
เราอยู่คนเดียวเราก็ควรจะเป็นอย่างนั้นเปล่า
อ่าใช่ผมว่านั่งนิ่งแล้วก็เหมือนแบบคิดแต่ยังไม่ได้ทำแต่คือตอนนี้
อยาก ทำอะไร ที่คิดไว้
อุ้ยหลายอย่างมากครับคือตอนนี้คือจริงๆอะแบรนด์แบรนด์เสื้อผ้าก็มีแต่แบบขายขายไอเดียแบบเป็น dark side ที่แบบความความคิดของผมอะผ่านแบบโลโก้ผ่านสกรีนเสื้ออะไรอย่างเงี้ย
มีเสื้อผ้าที่อยากทำแล้วมีอะไร
แล้วก็เดี๋ยวมีแบบว่าเออเป็นของจากจีนนะครับพอดีว่ามีอาผมเนี่ยเขาเขาเป็นชิปปิ้งเขาสามารถดิวของจากจีนเขามาได้
เขาคิดว่าอยากจะเอาอะไรมาขาย
อ่าใช่ครับแล้วก็ อาจจะมีพวกเป็นยาอะไรอย่างงี้ด้วยใช่แต่เนี้ยหาหาทีมก่อนหาหาคนที่มาจุดไฟ
ก็คิดว่า
ค่ะ
เราจะทำเหมือนผลิตภัณฑ์หรือเอาผลิตภัณฑ์เข้ามาขายแหละ
งั้นขอถามหน่อยว่า สิบเก้า เมษาเนี่ยที่อาจารย์บอกว่าดวงดีมาตั้งแต่ สิบเก้า เมษามันดวงดีขึ้นไหม
ผมจัดการกับความคิดตัวเองได้ดีขึ้นนะฮะหมายถึงว่าเรื่องเรื่อง เรื่องการใช้ชีวิตเรื่องความรักเรื่องอะไรเงี้ยคือเหมือนหลุดพ้นหลุดพ้นจากอะไรสักอย่างที่ทำให้เราแบบไม่
ช่วงนั้นมาช่วงเมษา
ใช่
เหรอ
เหมือนเหมือนเหมือนโล่งอะฮะเขาเหมือนแบบเหมือนมันยังมีไอติดความความสัมพันธ์ที่ยังยังยังตัดกันไม่ขาดอะไรเงี้ยแล้วทีนี้เหมือนแบบ เหมือนเราเราเราคุยกับตัวเองเยอะๆแล้วเรารู้ตัวว่าเอ้ยคนที่รักเราคนที่เป็นห่วงเราจริงๆเป็นยังไงบางทีเราไปรักคนที่แบบว่าที่เขาไม่เคยแคร์อะไรเวลาเขามีความสุขเขาจะคิดถึงคนอื่นก่อนแต่เวลาที่เขามีความทุกข์เขาเขาจะมาคิดถึงเราอะไรเงี้ยเราก็เลยตัดตัดออกไปได้แล้วก็โล่งเลยพี่แล้วก็กลายแบบรักตัวเองมาก happy มาก
เล่นละครช่วงนี้
หมายถึงชีวิตจริงเล่นละครอยู่ตอนนี้
ใช่
ไม่ใช่งานการงาน
ละครมีครับ
เรื่อง
จนกว่าจะได้รักกันครับ Love at Love at First Night เพิ่งถ่ายเสร็จไปที่ถ่ายที่ถ่ายประมาณสองครับแต่ที่ที่ปิดไปแล้วประมาณสี่
ที่ที่กำลังรอฉายอยู่โอ้โห เยอะนะ
มีคิวมากกว่าพระเอก
แต่ตอนนี้โล่งแล้วเพราะว่าปิดกล้องไปหมดแล้ว
รับ
ได้
รับได้อีกรับได้อีก
ถ้าบอกว่าเต็มก็ไม่มีใครจ้างครับ
เออรับได้อีกอ้าวโอเคก็ขอให้งานเยอะๆเหมือนเดิมนะครับผมมอบกันดีกว่านะครับ เอ ไอ เอส มอบซิมมงคลเบอร์ตระกูลหงมังกรคัดสรรอย่างดีโดยกูรูด้านศาสตร์ตัวเลขออกแบบและจัดวางตัวเลขในเบอร์โทรศัพท์นำความสำเร็จมามอบให้ด้วยครับอ่าเชิญครับผม
ลองเปิดใช้ดูนะคะเบอร์รับทรัพย์ทำอะไรก็พุ่งรุ่งแน่นอนค่ะ
ครับผม
และข้อนี้นะคะไม่มีคำตอบถูกเลย
อ้าวมาดูว่าข้อหน้าจะมีคนตอบถูกหรือไม่สักครู่ครับ ราศีใดในช่วงนี้ศัตรูจ้องอาฆาต
เอ่อ direct ไอ จี มาว่ามาจากสายวายไม่ได้มีความสามารถขนาดนั้น
เหรอ
คนด่าเราสักเก้าสิบเก้าคอมเมนต์พอเราไปเจอหนึ่งคอมเมนต์ที่ชม
เราดีใจ
เรามีความสุข happy
ไอ้จริงๆคุณคิดว่าใคร
อ้วน
ศัตรูคือใคร
โรงเรียนสอนร้องเพลงมันเยอะนะที่เกลียดเขาอะ
จงทำดีแต่อย่าเด่นจะเป็นภัยไม่มีใครเขาอยากเห็นเราเด่นเกิน
สุดยอดเลยใช่มันเป็นอย่างนี้จริง
ไปสร้างเวรสร้างกรรมอะไรไว้ตอนนี้เจ้ากรรมนายเวรศัตรูปัญหาคดีความมันมา